ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาประจานนะครับผมไอคนที่ชื่อ นี่นะครับผมจะมาประจานเลยนะครับผมเขานะครับผมมาระเบิดแมปนะครับผมดูผลงานเขาทำไว้เลยครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผมดูไว้เลยนะครับผมท่านผู้ชมที่ดู แป๊บนึงครับ ก็ดูได้เลยนะครับผมสิ่งที่ผลงานเขาทำนะครับผมนี่นะครับ ผมนี่เจ็บใจยิ่งขวาอะไรเลยนะครับผมดูเขาทำนะครับผม แป๊บนึงครับผมจะให้ดูชื่อของเขาเลยครับ ชื่อในออมเล็ตนะครับผมดูไว้เลยนะครับผมใครที่ติดตามไอคนที่ชื่อ URIPVP นะครับผมกดยกเลิกติดตามนะครับผมเพราะว่าเขาทำลาย แมปของผมนะครับผม ผมก็มาขอ ผมก็มานี่นะครับผมมาประจานนะครับผมเริ่มจากผมโทรเข้าไปนะครับผมเขาก็ตัดการวางสายนะครับผมเพื่อหนีความผิดนะครับ นี่ครับคุณเป็นใครไม่ตอบประจานนะเขาไม่ตอบเลยครับผม เขากวนผมด้วยครับผม นี่ดูผลงานเขาทำนะครับ ดูผลงานเขาทำไว้เลยครับผม ผมเจ็บใจยิ่งกว่าอะไรอีกครับ นี่ดูครับดูไว้เลยครับผม คนที่นิสัยแย่แบบนี้อย่าไปคบเลยครับ คนแบบนี้นะครับผมอย่าไปคบครับ คนนี้นะครับ เนี่ยคนนี้นะครับ ผมบอกเลยครับคนนี้อย่าไปคบเขาเลยครับผม ใครที่มีคนที่ชื่อนี้นะครับผมยกเลิกติดตามไปเลยครับแล้วก็บล็อกเขาออกไปเลยครับผม นี่นะครับเขาคนนี้เขาก็ คนนี้นะครับผมคนนี้เป็นคนผู้เห็นเหตุการณ์นะครับผมตอนที่ผมเข้าไปในเซิร์ฟนะครับผมเจออยู่สองคนครับคือคน เมื่อกี้นี้นะครับผมคนเมื่อกี้เนี่ยครับคนนี้กับคนนี้นะครับผมเขาบอกไม่ได้ระเบิดใช่ครับผม เพราะว่าผม ไม่ได้ไอ้นี่นะครับอะไรนะ คือผมไม่ได้ ผมไว้ใจเขาครับเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนผมครับผมเขาไอ้นี่ครับผมเพิ่งเข้าเกมมาพร้อมกับผมนะครับผมแล้วผมก็เพิ่งเอาปืนให้เขานะครับผมแล้วคนนี้นะครับผมก็เอา TNT มาระเบิดแมปผมเป็นเละซะแบบนี้นะครับผมใครที่มีเพื่อนคนที่ชื่อแบบเมื่อกี้นะครับผมยกเลิกอะไรให้หมดครับแล้วบล็อกเขาออกไปเลยครับผมหรือว่าถ้าเป็นไปได้นะครับผมถ้าเจอคนนี้นะครับผมเตะหรือแบนเขาออกไปเลยครับผมคนนิสัยแย่ๆแบบนี้ครับอย่าไปคบครับผม หรือว่าถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็อย่าไปคบเขาเลยครับผมคนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าของเขาเต็มๆเลยนะครับผม ผมบอกเลยผมเจ็บใจยิ่งกว่าอะไรอีกครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าออมเล็ตให้นะครับผมเดี๋ยว กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาประจานนะครับผมไอคนที่มันชื่อนี้เลยครับผมเนี่ยชื่อนี้เลยครับชื่อนี้เลยครับ บอกเลยใครที่ติดตามคนนี้นะครับผมยกเลิกการติดตามนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับเตะบล็อกเขาออกหรือจะแบนจะอะไรก็ได้ครับถ้าเขาเข้าเซิร์ฟนะครับ คนนี้นิสัยไม่ดีนะครับผมคนนี้นะครับ คนนี้นะครับเนี่ยผมพิมพ์ไปบอกเลยนะครับตอนแรกอ่ะคือเขาระเบิดนะครับผมก็เลยกดติดตามเขาไปครับผม ผมรู้แล้วครับผมจะใช้วิธีนี้นะครับผมเพราะว่า ถ้าไม่ใช้วิธีนี้นะครับผมจะจับคนไม่ได้ครับก็คือผมจะให้ดูชื่อของเขานะครับผมเขาชื่อ UIRPVP นะครับผมใครที่มีคนที่ชื่อนี้นะครับผม ยกเลิกการติดตามเลยครับผมคนนี้นะครับนิสัยไม่ดีนะครับผม คนนี้ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ครับเขาเป็นใครครับ คนนี้นะครับผมโทรไปหาเขาครับตอนแรกเขาก็รับสายว่าสวัสดีอะไรยังไงครับพอผมพูดไปเท่านั้นแหละครับเขาหนีความผิดเลยครับเขาวางสายผมเลยครับพอผมโทรไปใหม่เขาก็วางครับพอโทรไปโทรมาครับเขา ไอ้นี่ครับผมรับสายแล้วเขาก็ปิดไมค์ของตัวเองนะครับผมเนี่ยคนแบบนี้นะครับผมอย่าไปคบเลยครับใครที่ ติดตามคนนี้นะครับผมกดยกเลิกไปเลยครับแล้วก็แบนเขาออกไปเลยครับผมใครที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแบนเขาออกไปเลยนะครับ คือคนนี้เป็นคนไม่ดีครับผมบอกเลยครับไม่อยากจะพูดใช้คำพูดที่ไม่สุภาพอะไรครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคนนี้นะครับผมใครที่เล่นออมเล็ตนะครับแล้วเจอคนนี้นะครับคนที่เขาขอมาติดตามด้วยนะครับคืออย่าไปกดติดตามให้เขาเลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยมาทำระเบิดเซิร์ฟคนผมอย่างผมนี่นะครับดูชื่อคนนี้ไว้เลยครับผม URIPVP นะครับผมผู้ติดตาม4นะครับผมกำลังติดตาม34ครับคนที่กำลังติดตาม34คนเนี่ยครับกดยกเลิกไปให้หมดเลยครับคนนี้เขาบอกเลยครับว่าคนนี้ไม่ใช่คนดีครับผมคนที่ เกิดมาจากไหนก็ไม่รู้ครับไม่อยากจะพูดครับผมผมหัวร้อนมากๆเลยครับเจอคนแบบนี้ครับผมไม่ได้เรื่องเลยครับผมคนแบบนี้ครับใครที่ นี่ผมพิมพ์ไปเลยนะครับผมคุณเป็นใครไม่ตอบประจานนะยง YouTube ด้วย เห็น เขาทุกคนจะได้เห็นถึงความจุดๆของคุณนะ แล้วเขาก็พอผมคุยกับเขาเขาก็ตัดสายผม เป็นอย่างนี้ครับผมคนหนีความผิดนะครับผม ผมก็เลยเขียนว่าอย่าหนีความผิด ลง YouTube ประจานตรง <laughs> อันนี้ผมจะไม่ใช้คำนี้นะครับ ก็ผมก็มาประจานเพียงเท่านี้นะครับผมคนแบบนี้นะครับ ใครที่เจอนะครับผมกดไอ้นี่ไปเลยครับ แบนเขาไปเลยครับผมแล้วก็ไม่ต้องให้ OP เขาด้วยนะครับในเซิร์ฟ Minecraft ครับ คนนี้นะครับผมเขาจะเกรียนทุกอย่างเลยครับผมตั้งแต่เซิร์ฟผมเนี่ย ผมเคยโดนระเบิดอยู่ครั้งหนึ่งอันนี้ครั้งที่สองแล้วนะครับไอคนนี้นี่แหละครับ ที่ผมติดตามเนี่ยผมจะใช้วิธีนี้นะครับผมในการจับเขานะครับผมเนี่ยเขาเป็นคนแบบนี้นะครับผม โอเค ได้นะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับผมพิมพ์ไปเลยครับผม ประจานแล้วครับผม ก็ผมจะไม่โทรย้ำเขานะครับ เพราะว่าในแอปตัวนี้ไอที่ผมถ่ายคลิปนะครับผมถ้าผมโทรเสียงมันจะดับไปเลยนะครับผม ผมก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับผมคนที่ติดตามเขาแล้วนะครับ กดยกเลิกไปเลยครับ หรือใครที่เป็นเพื่อนของเขานะครับ ไม่ต้องไปเล่นกับเขานะครับผม เพราะว่านิสัยเขาแย่ครับ นิสัยเขาไม่ดีครับผมเขาเป็นคนที่ ไม่อยากจะด่าเขาแบบตรงๆนะครับผมเขา คือเขาแย่มากๆอะครับ ใครที่เข้า ถ้าคนนี้เปิดเซิร์ฟเมื่อไหร่นะครับ ผมจะเข้าไปเกรียนอย่างที่เขาทำเลยนะครับผมเอาระเบิดวางแถมเอา creeper ระเบิดตามอีกทุบทำลาย map ผมจะทำเลยนะครับผมถ้าคนนี้นะครับผมเขา เปิดเซิร์ฟนะครับผมจะเข้าไประเบิดอย่างที่เขาทำเลยครับผมเจ็บใจยิ่งกว่าอะไรอีกครับผมก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ดูแล้วสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าคนนี้เขานิสัยเป็นยังไงครับ เคยเจอหรือยังครับ ก็ อย่างที่ผมบอกครับ ใครที่เจอนะครับผมเอาชื่อเขาออกไปเลยครับผมกดแบนกดทับคิวกดอะไรให้หมดเลยครับผมกดคลิกกดอะไรเนี่ยนะครับ อย่าให้เขาอยู่ในเซิร์ฟคุณเลยครับผมแนะนำเลยนะครับ ใครที่เปิดเซิร์ฟระวังคนนี้ให้ดีนะครับผมเนี่ยคนนี้นะครับ คนนี้ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ คนนี้ คนนี้ คนนี้นะครับ คนนี้นะครับผมที่เขาใช้สติกเกอร์นี้นะครับผมแล้วก็ชื่ออันนี้นะครับผมใครที่เจอกดเขาออกไปเลยครับเตะเขาออกจาก เซิร์ฟคุณไปเลยครับผมเพราะว่าเขาจะเกรียนเซิร์ฟคุณทุกอย่างเลยครับผม ทำลาย map ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมคอมเมนต์มาบอกได้ครับว่า คุณเคยโดนไหมคุณเป็นยังไงไหมก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ คนนี้นะครับผมใครที่เล่นก็ฝากไอ้นี่นะครับผมก็กดแบนเขาออกไปเลยก็ได้ครับก็ขอเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอเพียงเท่านี้ครับ